Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn.
ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ผมก็จะมาเล่นลิงในตำแหน่งของ jungle นะครับ โอเค ก็เกมนี้ผมไม่ได้เจอแบบตัวที่เป็น carry หรือว่าพวกตัวบางๆจ๋านะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นนะ เวลาเล่นเจอพวกตัวแท้งหรือว่าตัวที่มันสามารถที่จะเคาน์เตอร์เราได้เนี่ย จะเล่นประมาณไหนนะครับ โอเค เกมนี้ผมจะฟาร์ม blue ก่อนนะ เราเจอเป็นทางด้านเซฟิตนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่นะที่อีกหนึ่งฮีโร่ที่ลิงไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่าตัวของลิงเนี่ยมันจะชอบพวกตัวบางๆนะครับ อย่างพวก carry พวก mage assassin อย่างเงี้ย ลิงจะค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ด้วยความที่ตัวเซฟิตเนี่ยมันจะมี passive นะครับ ยิ่งถ้ามันเลือดน้อยเนี่ย ตัวมันจะถึกมากนะครับ โอเค จังหวะนี้เราก็ take wave กลางไปเลยนะ เพราะว่า mage เราเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ เหมือนจะมีการนัว fight นะ เดี๋ยวเราจะ take ไปเลยนะ ไม่ต้องรอนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ในการฟาร์มของเราด้วยนะ เหมือนว่าอีกนิดเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะป่วนจัดๆนะครับ มันค่อนข้างที่จะฆ่ายากนะ โอเค อย่างนี้เรารอ skill นะ สวยครับ ค่อนข้างที่จะป่วนนะ อีกนิดเกมนี้นะครับ ยิ่งถ้าเขา skill ใส่เรารัวๆเนี่ย เขาจะได้เกาะด้วยนะ เราก็จะทุบเขายากนิดนึงนะครับ เกมนี้ก็เจอเป็นตัวแพ้ทางค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทั้งเอลสูเนี่ย เอลสูมันก็จะมี trap ใช่ไหมล่ะ เราก็จะเข้าไปล้วงเขาเนี่ยยากนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเซฟิตนะที่เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะถึกนะครับ ก็มีอีกนิดอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่สามารถที่จะ poke เราได้รัวๆนะ แล้วก็มีโล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเกมนี้ ก็มาดูกันนะครับว่าลิงเกมนี้จะเล่นได้หรือเปล่านะ ก็เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะเข้ามาเวทนะ ถ้าอย่างนี้เราปล่อยเลยนะ เดี๋ยวเราไปเวทบูเขาคืนนะครับ ต้องเรียกเพื่อนมานะ แต่ว่า บูฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะเกิดช้านิดนึงนะ เพราะว่า ทางด้านแก๊กเนี่ยเขามาป่วนนะ โอเค อย่างนี้เราต้องรีบเวทแล้วก็ต้องรีบออกนะครับ
ของเราถูกโจมตีระวังพุ่มไม้ด้วย
ก็ฟาร์มไปก่อนนะ ลิงก็
ถูกโจมตี
เป็นตัวที่ต้อง พึ่งดวงนิดนึงนะครับ ยิ่งถ้าไม่มีของเนี่ยบอกเลยว่าเล่นยากมาก
ยังไม่พร้อม
โอเค ก็พยายามหาตังค์ไปเรื่อยๆนะ ต้นเกมเราอาจจะ ไม่ต้องไฟก็ได้นะ ถ้าถ้าเกิดว่าตัวเราไม่ชนะนะครับ ก็หาตังค์ไปเรื่อยๆนะ โอเค ก็ในส่วนของการออกไอเทมนะครับ ผมจะขึ้นเป็นทางด้าน ชิ้นส่วนของดาบคินะครับ หรือว่ากรงเล็บนะ สี่ชิ้นนะครับ สามชิ้น แล้วก็ออกเป็นทางด้าน รองเท้าวิ่งไวนะ เพื่อที่จะเอามาวิ่งไล่ตีไล่ตบไล่ทุบนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามารอแก๊งนะ เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะอยู่ข้างบนเยอะนะครับ เดี๋ยวเราลองโถมทางด้าน เคดึงได้นะ เอาเราไม่ตายด้วย โอ้โห ผมโดนสตันนะดิ โดนซีซีเยอะมากนะครับ จังหวะนี้เราเข้าไปไม่ได้นะ ถ้าเข้าไปเนี่ยยังไงก็ตายนะครับ ก็เลยเลือกที่จะไม่ต้องเข้านะ อันนี้ถ้าเข้าไปยังไงเราก็ตายนะ เพราะว่า เลือดเราค่อนข้างที่จะโลนะ ก็ปล่อยให้เขาพิมพ์ไปนะครับ เราไม่ต้องสนใจนะ เพราะว่า เราเซฟชีวิตเราแล้วก็ หาตังค์ดีกว่านะ เอาเวลาไปหาตังค์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ย ยังไงมันก็ เสีย timing ในการฟาร์มนะ โอเค ก็ฟาร์มไปครับ อันนี้คือผมจะเข้ามาเวททางด้านฟ้ารัวๆนะ เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็เข้าไปเอาบูเรานะ อันนี้คือการแก้เกมนะครับ ก็ ตรงกลางเหมือนจะมี fight นะครับ โอเค ได้ carry นะครับ อย่างนี้เล่นได้นะครับ ยีน่ามานะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในการ เล่นนะ เราพยายามโฟกัส ตัวของ carry นะ สำคัญเลยคือ ตัวที่จ่าย damage หลักของฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะโฟกัสเป็นพิเศษนะ โอเค ต่อไปผมก็จะได้คีแล้วนะ ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็น ทางด้าน สลิปสติงนะครับ เพื่อที่จะเอามาเพิ่มอัตราคีนะ โอเค ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ พยายามฟาร์มแล้วก็หาจังหวะ gank นะ ไม่ต้องรีบเล่นนะครับ เราอาจจะฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็ จังหวะไหนที่เรา gank ได้เนี่ย เราก็ gank นะครับ จังหวะที่เอา object ได้เนี่ย เราก็เก็บให้เพื่อนนะ เพื่อที่จะ เป็นการไม่โดนเพื่อนบ่นนะ จังหวะเมื่อกี้ก็โดนบ่นไปแล้วนะครับ เพราะว่า เพื่อนเล่น fight ใช่ไหม แต่เราเล่นไม่ได้เราก็ไม่ได้เล่นนะครับ ก็เลยเดินโดนเพื่อนบ่นนะ โอเค เดี๋ยวค่อยเล่นไปนะครับ อันนี้เพื่อนดึงพลาดนะ ตรงกลางน่าจะได้ป้อมนะครับ โอเค ป้อมเสร็จเราก็กลับมา retiming นะ กลับมาฟาร์มหาจังหวะเข้า fight นะครับ อันนี้ผมรอ skill นะ โอเค เล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ จังหวะเมื่อกี้เนี่ย ถ้าผมเกิดว่าเข้า เอลสูไปเลยเนี่ย ยังไงก็ไม่ได้ kill เขานะ เพราะว่าเราไม่มี ulti ด้วยนะครับ แถมเขายังมีทางด้าน ulti ของ เอลสูด้วยนะ มันค่อนข้างที่จะล้วงยากนะครับ เดี๋ยวเรามารอดักนะครับ โอเค ต้องออกนะครับ เพราะว่าถ้าโดน stun เนี่ย ยังไงก็ ไม่รอดนะเมื่อกี้นะ แถมเราไม่ไม่คีด้วยนะ คีแค่ครั้งเดียวเองนะครับเมื่อกี้นะ โอเค เราก็กลับมา retiming นะ คือตอนนี้น่ะ คือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมี sustain นะ เราอาจจะต้องขึ้นเป็นทางด้าน อ่า ไอเทมที่ช่วยดูดเลือดนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเอามา ช่วย sustain เลือดของเรานะ โอ้โห ไม่ได้นะช็อตนี้ทุบพลาดนะครับ ต้องสวนแล้ว โอ้โห ไม่ตายด้วย ไม่ติดคีนะครับเมื่อกี้นะ ไม่เป็นไรนะครับ จังหวะนี้เรามาปิดได้นะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาค่อนข้างที่จะแหลมนะ โอเค เขากดล้างไปแล้วนะเมื่อกี้ อย่างนี้เล่นได้นะ โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้เราเอาทางด้าน Dark Slayer ได้นะ โอเค ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเหมือนจะมา กันหรือเปล่า โอเค โฟกัส Dark นะครับ ค่อยๆเล่นนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ฝั่งตรงข้ามมาเยอะมาก โอ้โห แก๊กดูสวยมากครับ โอเค อย่างนี้ได้หมดนะ สวยครับ ทีเดียวสวยเพื่อน หมดตี้นะครับ อย่างนี้ แก๊กดูดโคตรสวยนะ ช็อตเมื่อกี้นะครับ อย่างนี้เราน่าจะได้ป้อมกลางนะ เหลือทางด้านเอลสูตัวเดียวนะครับ อย่างนี้เรากดดันเอาป้อมสักป้อมนะ น่าจะได้ป้อมกลางนะครับ เพราะว่าเอลสูเขาน่าจะกลับนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ รอเข้าจังหวะที่เพื่อนเล่นเอานะ เราอาจจะดักฆ่ายากนิดนึงนะ ด้วยความที่มันเป็นเอลสูด้วยแหละ ไม่ใช่พวกตัว carry ขาตายนะครับ แล้วก็ mage ก็ค่อนข้างที่จะฆ่ายากนะ เพราะว่าเป็นอิกนิดนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เป็นสลิปสติงแล้วนะ ก็เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นทางด้านโอมิอาร์มนะครับ เพื่อที่จะเอามาเร่งเจาะเกาะ อ่าฝั่งตรงข้ามนะ จังหวะนี้เหมือนจะมีไฟนะครับ โอเค เราโฟกัสเมดนะครับ สวยครับ ค่อยๆเล่นนะ โอเค ไม่ได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามมาเยอะนะ รอยีน่านะครับ โอเค ยีน่าเก็บเอลสูมาได้นะ อย่างนี้ไม่ต้องเล่นนะครับ ถอยเลย ก็กลับมาฟาร์มนะ กลับมาหาตังค์เหมือนเดิมนะครับ โอเค เวทได้ก็เวทนะครับ ในช่วง late game เนี่ย ก็ อันนี้คือเราเล่นกับเขาไม่ได้นะ เพราะว่าเลือดเราไม่พร้อมด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเลือดพร้อมแล้วก็ตอนนี้คือเราอาจจะเทรดได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเรามีทางด้านมุรามาสะด้วยนะครับ อันนี้เราเล่นได้นะ เพราะว่าเขามาคนเดียวนะครับ โอเคครับ เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะมาปิดเราหรือเปล่า โอเคเขาเล่นนะครับ อย่างนี้เราเล่นกับเพื่อนได้นะ โอเค ยังรอดอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง late game นะครับ ตัวของลิงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมี damage นะครับ ช็อตนี้เราเล่นได้นะ ไล่ไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราเริ่มที่จะแรงแล้วนะครับ สามารถที่จะ burst ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใน combo เดียวก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น fighter ก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีทางด้านมุรามาสะแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นทางด้านดาบแดงนะ ชิ้นสุดท้ายนะครับ อาจจะไม่ขึ้นเป็นดาบดูดเลือดนะครับ เพราะว่าจะเอา damage ล้วนนะ กลัว damage ขาดนะครับ โอเค จังหวะนี้ โอเค แทงก็ไม่สนนะครับ ช็อตนี้นะ ฝั่งตรงข้ามตายไปสามตัวนะ โอเค อย่างนี้ก็น่าจะจบได้นะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตายไปถึงสี่ตัวนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในการเล่น WuKong หรือว่าลิง jungle นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ